โอเคค่ะ เราเริ่มต้นนะคะกันที่ หัวข้อแรกของเคมีไฟฟ้า ซึ่งเคมีไฟฟ้าหลักๆเรามีทั้งหมด ห้า หัวข้อนะคะ ตอนที่เราเรียนเราจะเรียนเลขออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ เรียนการดุลสมการรีดอกซ์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญออกหนึ่งข้อแน่นอนนะคะ แล้วก็เซลล์ไฟฟ้าเคมีจะมีกัลวานิกและอิเล็กโทรไลติกนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของเซลล์นะคะ ทั้งสองแบบและเทคโนโลยีการนำไปใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่สามารถฟันธงว่าออกแน่ๆ สองจุดห้า แต้มเก็บได้คือเลขออกซิเดชันนะคะ กับปฏิกิริยารีดอกซ์อีกหนึ่งข้อนะคะ อย่างละหนึ่งข้อก็เป็นห้าคะแนนแล้วนะ เราเอาหัวข้อแรกกันก่อนนะ เลขออกซิเดชันคืออะไร ก็คือประจุไฟฟ้านะคะ ที่ถูกสมมุติขึ้นมา ถูกกำหนดขึ้นมา ถูกสมมุติขึ้นมาใช้ในไฟฟ้าเคมี โดยที่มีหลักการเนี่ยอ้างอิงไปจากความจริงของเราที่เคยเรียนพื้นฐานตอนม สี่ นะคะ ก็คือหลักการมีอยู่ว่า หนึ่ง อะตอมของธาตุเดี่ยว หรือโมเลกุลของธาตุเดียวกัน ธาตุเดี่ยวคืออะไร ธาตุที่อยู่โดดๆได้โดยไม่ต้องมีคนอื่น เช่น นีออน อ่ะ อยู่ได้ copper อยู่โดดๆได้ zinc อยู่โดดๆได้ ธาตุอะไรก็ได้ที่มันอยู่โดดๆได้เราไม่ต้องห้อยอะค่ะ เออ หรือโมเลกุลของธาตุเดียวกัน เช่น ออกซิเจน โอโซน ฟลูออรีน โบรมีน อ่ะ ซัลเฟอร์ ห้อยแปดนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นธาตุหน้าตาเหมือนกันแล้วมีตัวห้อย นั่นเรียกโมเลกุลของธาตุเดียวกันนะคะ จะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์ ก็หมายความว่า นี่เลขออกซิเดชัน บนหัวของมัน จะเป็นเลขศูนย์เสมอนะคะ หนูยกตัวอย่างอื่นก็ได้ด้วยนะ คือคือตัวไหนก็ได้นะคะ สอง โมเลกุลของธาตุต่างชนิด คำว่าธาตุต่างชนิด ก็คือสารประกอบนะคะ มาผลรวมของเลขออกซิเดชันจะรวมกันเป็นศูนย์ เช่น น้ำ มีเทน แอมโมเนีย อ่ะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ อะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าโมเลกุลของธาตุต่างชนิด ผลรวมทั้งหมดของเลขออกซิเดชันนะคะ ทั้งก้อนนี้ผลรวมมันจะเท่ากับศูนย์เสมอ สาม ไอออนที่มีประจุลบหรือไอออนที่มีประจุบวกผลรวมของเลขออกซิเดชันของธาตุรวมกันจะต้องเท่ากับเลขประจุของไอออนนั้น ฉะนั้นจำ กลุ่มลบหนึ่ง โอ เอช ลบ ซี เอ็น ลบ เอ็น โอ สาม ลบ กลุ่มสองลบ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรคะ อะไรคะเนี่ย กลุ่มหนึ่งลบนะคะ กลุ่มสองลบ C O สาม สองลบ S O สี่ สองลบ กลุ่มสามลบ P O สี่ สามลบ กลุ่มหนึ่งบวก N H สี่ บวก ขั้นต่ำที่หนูต้องได้นะคะ คือ กลุ่มหนึ่งลบสองลบสามลบหนึ่งบวก ก็คือตัวจะเป็นตามนี้นะคะ วิธีการหาเลขออกซิเดชันเช่น C O สาม ทั้งหมด สองลบ เวลาจะทำก็ทำข้างในวงเล็บที่เป็นเลข ออกซิเดชันขาดอิเล็กตรอนก่อนหรือค่า อี เอ็น สูงก่อนนั่นเอง ออกซิเจนมาก่อน F O C L N O มาก่อน ลบสองคูณสามได้ลบหก C จึงต้องเป็นบวกสี่ ถามว่า C บวกสี่เป็นไปได้ไหม อยู่หมู่ที่สี่ให้ได้ถึงสี่ แต่ให้ห้าให้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นเป็นไปได้นะคะ ลักษณะนี้คือการหาเลขออกซิเดชัน สี่ การกำหนดค่าเลขออกซิเดชันของธาตุในหมู่ต่างๆของตารางธาตุ ก็จะอ้างอิงตามการให้การรับอิเล็กตรอนจากตอนที่เรียนตอนม สี่ เทอมหนึ่ง เรื่องของบวกคือให้ให้เอาไปลบ ลบคือรับให้เอามาบวก นั่นคือเลขประจุ เลขประจุสื่อถึงการให้หรือรับอิเล็กตรอนเพื่อความเสถียร การให้หรือรับเพื่อความเสถียร ส่วนเคมีไฟฟ้า เลขออกซิเดชันจะอ้างอิงจากเลขประจุ บวกหนึ่งเมื่อเป็นหมู่หนึ่งนะคะ เอ่อ เลขประจุให้เอาตัวเลขขึ้นก่อน สำหรับหมู่หนึ่ง หนึ่งบวกหมู่สอง สองบวกหมู่สาม สามบวกหมู่สี่จะสี่บวกหรือสี่ลบก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะให้หรือจะรับ ถ้าจะให้คนอื่นให้ก็เด่นประจุบวกรับเด่นประจุลบ คือได้ทั้งคู่ เท่าๆกัน แต่สำหรับหมู่ที่ห้า ให้ห้ามันยากกว่ารับสาม เพราะฉะนั้นจะ เน้นไปที่รับสามมากกว่า ส่วนหมู่หกให้หกมันยากกว่ารับสองก็รับสองดีกว่าหมู่เจ็ดจะให้เจ็ดก็ยากกว่าที่จะรับหนึ่งก็ขอรับหนึ่งดีกว่านะคะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะให้เป็นไปได้ แต่ยากเกิดยากเกิดสารประกอบนั้นได้ยากนะคะ ก็เลือกที่จะรับดีกว่า แต่ขณะที่ เลขออกซิเดชันอ้างอิงจากพื้นฐานของเลขประจุนะคะ คือกรณีที่เป็นโลหะเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องให้เท่านั้นนะคะ ก็เลยหมู่หนึ่งบวกหนึ่งหมู่สองบวกสองหมู่สามบวกสามนะคะ หมู่สี่จะเป็นไปได้ตั้งแต่ลบสี่จนถึง บวกสี่เลย เป็นไปได้ใน range เส้นจำนวนลบสี่ถึงบวกสี่แสดงว่า กรณี ลบหนึ่งได้ บวกสองได้ ได้หมดเลย ได้ทั้งเส้นจำนวนเลยนะคะ แต่เขาอ้างอิงจากพื้นฐานความจริงเรื่องเลขประจุก็คือเอาเป็นตัวเริ่มกับตัวจบนั่นเอง ดังนั้นหมู่ห้าเป็นไปได้ตั้งแต่ลบสามจนถึง บวกห้า หมู่ที่หกเป็นไปได้ตั้งแต่ลบสองถึงบวกหก หมู่ที่เจ็ดเป็นได้ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงบวกเจ็ด มีใครไม่ทันไหม ไปต่อนะคะ เงื่อนไขข้อที่ห้าของเลขออกซิเดชันคือการกำหนดเครื่องหมายค่ะ เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ วิธีการพิจารณาคือเราจะพิจารณาจากค่า electronegativity เป็นหลักนะคะ ค่า อี เอ็น นั่นเอง ถ้า อี เอ็น ต่ำจะให้เป็นประจุบวก แต่ถ้า อี เอ็น สูงจะได้เป็นประจุลบการเรียงลำดับค่า อี เอ็น จากมากไปน้อยจำเป็นต้องท่องให้ได้ เพราะใช้หลายรอบเลยในหลายๆบทนะคะ ค่า อี เอ็น จากมากไปน้อยวันนี้คือรอบที่สองแล้ว F O C L N B R I S C H P แล้วก็โลหะ ซึ่งโลหะหมู่สองจะเยอะกว่าโลหะหมู่หนึ่ง ข้อที่หก การหาเลขออกซิเดชันของธาตุต้องใช้ที่โจทย์ไม่ได้ให้หาเลขออกซิเดชันเป็นหลักในการบอกเลขออกซิเดชันหมายความว่าเราจะทำสิ่งที่เรารู้ก่อน เช่น K M N O C เราจะต้องทำสิ่งที่เรารู้แน่ๆก่อน แล้วทำสิ่งที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรกันแน่ทีหลังนะคะ เริ่มทำก่อนคือ O ลบสองค่ะ เพราะค่า E N สูงกว่า ทำต่อมาคือ K ค่ะ เพราะว่ารู้ว่าอยู่หมู่หนึ่งมีค่าเดียวเท่านั้น ดังนั้น M N จะเป็นบวกเจ็ดทันที เพราะว่าทั้งก้อนนี้ต้องมีออกซิเดชันเท่ากับศูนย์นะคะ ตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัวที่ทำเป็นตัวสุดท้าย ต่อไป หลักการข้อที่เจ็ด ไฮโดรเจนจะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกหนึ่งก็ได้ เมื่อมันเกิดพันธะกับอะโลหะนะคะ เช่น H C L C L เป็นลบ ไฮโดรเจนจะเป็นบวก และมีเลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่งก็ได้ เมื่อมันเจอกับธาตุที่เป็นโลหะ เช่น N A H N A จะเป็นบวก H จะเป็นลบทันที มีใครไม่ทันไหมคะ ไปต่อนะลูก ต่อไปปฏิกิริยารีดอกนะคะ เราจะต้องรู้จักปฏิกิริยามาตรฐานก่อนก็คือให้ปฏิกิริยามาตรฐานเป็นธาตุสมมุติ A ศูนย์บวก B บวกได้ A บวกบวก B ศูนย์ โดยที่ศูนย์ไปบวกไม่ได้หมายถึงต้องศูนย์ไปบวกเท่านั้น แต่อาจจะหมายถึงบวกน้อยไปบวกมาก เช่นบวกสองไปบวกสี่ บวกสามไปบวกห้าอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน กำลังสื่อถึงว่ามันจะต้องมีประจุที่น้อยไปมาก แบบนี้จะเรียกปฏิกิริยาออกซิเดชัน ออกอิเล็กตรอน ตัว reduce reduce ตัวจ่าย ตัว reduce หรือตัวจ่ายอิเล็กตรอน อันนี้เป็น active passive คือถูก oxidize โดยคนตรงกันข้ามนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในฝั่งเดียวกัน แต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือ A ศูนย์ จะกลายไปเป็น A บวกได้ต้องมีการจ่ายอิเล็กตรอน คู่ต่อไปค่ะ B บวกไปเป็น B ศูนย์ มันอาจจะหมายถึง B ฝั่งนี้เป็นศูนย์แล้วฝั่งนี้ติดลบก็ได้ หรืออาจจะบวกเยอะไปบวกน้อยก็ได้ กำลังสื่อถึงว่าประจุบวกลดลง โอเคนะ ประจุบวกลดลงจะเป็นปฏิกิริยาที่ชื่อว่า reduction reduction reaction นะคะ จะรับอิเล็กตรอน ตัว active คือ oxidize reduce ตัวจ่าย oxidize ตัวรับ passive คือถูก reduce โดยคนที่อยู่ตรงกันข้ามในฝั่งเดียวกันนั่นก็คือโดย A ศูนย์ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น B บวกบวกอิเล็กตรอนจะได้ B ศูนย์ ฝั่ง oxidation จำง่ายๆ R ox ออก R อะไร anode ox อะไร oxidation ออกอะไรออกอิเล็กตรอน ฝั่ง reduction จำง่ายๆว่า re รับ ลด re อะไร reduction รับอะไร รับอิเล็กตรอน ลดอะไร ลดประจุลง Part ต่อไปจะเป็นการเกริ่นนำของปีหนึ่งไว้ให้นะคะ ของปีหนึ่งไว้ให้ในเรื่องของเคมีไฟฟ้า เพราะว่าหนูไปถึงเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่อารัมภบทใดๆสำหรับหมวดวิทย์สุขภาพและวิทย์ประยุกต์ก็คือกลุ่มแพทย์ทั้งหลายแหล่และกลุ่มวิศวะนะคะ หนูไปถึงต้องเรียนเคมีไฟฟ้าตั้งแต่เทอมแรกเลย แล้วก็ครูก็จะไม่อารัมภบทอะไรใดๆทั้งสิ้นมาถึงครูจะพูดเรื่องของ Gibbs Free Energy แล้วก็เอ่อ อี ศูนย์ ที่ไม่ใช่ อี ศูนย์ ที่สภาวะมาตรฐานนะคะ อ๋อของเรามปลายขอของมปลายอีกนิดนึงค่ะลืมเซลล์ที่เราจะเรียนนะคะก็จะมีเซลล์กัลวานิกและอิเล็กโทรไลติกนะคะเซลล์กัลวานิกเราจะเห็นบีกเกอร์สองใบเห็นสะพานเกลือเห็นโวลต์มิเตอร์นะคะโดยที่ฝั่งด้านไม่จำด้านนะลูกไม่จำว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาจำว่าด้านที่ เอ่อเป็น หางของเข็มโวลต์มิเตอร์จะเป็นขั้วที่ออกอิเล็กตรอนนั่นก็คือเดี๋ยวขอโทษนะโวลต์มิเตอร์ภาพนี้ไม่ดีเลย มันยังไม่เด้งก็คือมันยังไม่ครบวงจรถ้าจะครบวงจรคือเข็มมันจะต้องกระดิกไปทางขวาซึ่งเป็นทิศทางการเดินผ่านทางผ่านของอิเล็กตรอนนะคะเข็มจะกระดิกไปทางขวาอาโนดเนี่ยจะเป็นขั้วที่อิเล็กตรอนออกไปเดินทางออกไปออกไปยังคาโทดฝั่งอาโนดจะเกิดปฏิกิริยาที่ชื่อว่าออกซิเดชัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นซีรีส์แบบนี้นะคะ เมื่อหนูรู้ว่าเป็นออกซิเดชันหนูก็จะรู้ทันทีว่า ออกซิเดชันออกอิเล็กตรอนตัว reduce ถูกออกซิไดซ์มันจะมาเป็นซีรีส์แบบนี้ดังนั้นหนูสามารถจำเพียงฝั่งเดียวก็ได้ ถ้าไม่ไหวก็จำฝั่งเดียวถ้าไหวก็อีกฝั่งหนึ่งคือ reduction รับอิเล็กตรอน ตัว oxidize ถูก reduce นะคะ R ox ออก re รับลดอะอย่างแย่จำอะไรไม่ได้ไม่ไหวแล้วเมมเต็มก็ฝั่ง anode R ox ออกฝั่ง reduction re รับลดนะคะเอาให้ได้แค่นี้ก็ได้ สิ่งที่หนูต้องรู้อีกหนึ่งก็คือ โวลต์มิเตอร์จะเป็นตัวที่บอกค่า อี ศูนย์ นะคะโดย อี ศูนย์ ที่เกิดขึ้นเนี้ยมันจะเกิดจาก อี ศูนย์ ฝั่งคาโทดนะคะลบ กับ อี ศูนย์ ฝั่งอาโนดถ้ามันเกิดปฏิกิริยาได้จริง หมายถึงเซลล์ครบวงจรแล้วเกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนได้นะคะ ประโยชน์ของเซลล์กัลวานิกที่หนูต้องรู้ก็คือมีเรื่องของเซลล์ปฐมภูมิได้แก่ปฐมแปลว่าใช้ที่เดียวใช้แล้วทิ้งมีถ่านไฟฉายอัลคาไลน์ปรอทเซลล์เงินเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนออกซิเจนเซลล์เซลล์เชื้อเพลิงโพรเพนออกซิเจนพวกนี้คือใช้เสร็จถ่านหมดทิ้งนะคะแต่ถ้าทุติยภูมิคือสามารถนำไปชาร์จแบตได้นึกถึง มือถือเรานะคะรถยนต์ไฟฟ้านะคะเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนิกเกิลแคดเมียมนิกเกิลแคดเมียมคือเซลล์มือถือของเรานะคะแล้วก็โซเดียมซัลเฟอร์อันนี้จะเป็นชาร์จได้ค่ะชาร์จไฟได้ ในส่วนของกัลวานิกเองเนี่ยแหละที่จะต้องขอเกริ่นนำไปถึงปีหนึ่งให้ด้วยเลยนะคะ ก็คือ การคำนวณค่า อี ศูนย์ นะคะ อี ศูนย์ เซลล์เนี่ยจะเป็นการคำนวณค่า อี ศูนย์ ที่สภาวะมาตรฐานนั่นคือถูกกำหนดว่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ แต่เมื่อหนูไปเรียนปีหนึ่งแล้ว มันจะมีอุณหภูมิที่อื่นด้วยที่มันไม่ใช่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เราจะต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ถ้าปกติ อี ศูนย์ เซลล์คือ อี ศูนย์ คาโทดลบ อี ศูนย์ อาโนด เราจะพูดถึงค่าเพิ่มเข้ามาในที่นี้คือค่า Gibbs Free Energy Gibbs Free Energy นะคะ Gibbs G I double B นะคะ Gibbs Free Energy เป็นค่าพลังงานชนิดหนึ่งที่ มีความสัมพันธ์กับ กระแสไฟฟ้าในหน่วยฟาราเดย์และค่า อี ศูนย์ นะคะ Gibbs Free Energy N หมายถึงโมลนะคะ อันนี้หนูรู้ไว้ก่อนเฉยๆ ไม่ได้ใช้ทำข้อสอบนะคะ เก้า หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หน่วยจูลต่อโวลต์คูณโมล อันนี้คือค่าฟาราเดย์ และค่า อี ศูนย์ ก็คือ กำลังจะไปทำ อี ศูนย์ นี้คือไม่ใช่สภาวะมาตรฐานคือตัวนี้นะคะ ไฮไลท์นี้ ค่า อี ศูนย์ ที่ไม่ใช่สภาวะมาตรฐานคำนวณได้จากค่าคงที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง ส่วน N นะคะ คูณกับ log K C เมื่อ N คือจำนวนโมลนะ หนูทิ้งโมลไม่ได้นะคะ โมลมันตามหนูไปทุกที่ทุกที่นะคะ ส่วน K C K C เป็นค่าคงที่สมดุลที่หนูเรียนไปแล้ว เมื่อใช้ความเข้มข้นมาเกี่ยวข้อง C หมายถึง concentration นะคะ เมื่อพูดถึงความเข้มข้นก็ ความเข้มข้น product หารด้วยความเข้มข้นของ reactant นี่คือนิยามหรือเบสิกเลยของ ค่าคงที่สมดุล หนูจะใช้หน้านี้ตอนปีหนึ่งนะคะ อันนิดเดียวนะลูก นิดเดียว ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมก็คือสารต่อนะคะ จากปีหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนเรื่องของสมการของ Nernst ด้วยนะคะ อันนี้คือปูไว้ให้ จากสมการของ Nernst นะคะ สมมุติว่าหนูมีสมการเคมีนะคะ A บวก B ได้ C บวก D ในสภาวะสมดุล หนูสามารถหาค่า อี ศูนย์ นะคะ ได้จากข้อมูลเมื่อกี้นี้ โดย เค ซี หนูจะสามารถแทนค่าความเข้มข้นตามตัวแปรที่ยกตัวอย่างได้คือ log ของ Product ได้แก่ C ยกกำลัง C นะคะ D ยกกำลัง D ส่วนด้วย reactant คือ A และ B ทีนี้นอกจากนั้นนอกจากค่า อี ศูนย์ ที่สภาวะไม่ใช่มาตรฐาน ถ้าสภาวะมาตรฐานเขาเรียก อี ศูนย์ เซลล์ ถ้าไม่ใช่มาตรฐานคือ อี ศูนย์ เฉยๆ นอกจากนั้นจะมี E ที่ไม่ใช่ อี ศูนย์ ด้วย E ที่ไม่ใช่ อี ศูนย์ มันสามารถสัมพันธ์กับ อี ศูนย์ ด้วยนะคะ E เฉยๆคือพลังงานปกติ มันสัมพันธ์กับการหาค่า อี ศูนย์ ได้ด้วยนะคะ อี ศูนย์ เอ่อ ลบ อาร์ ที ส่วน N คูณ F R มาจากไหน R คือค่าคงที่ของแก๊ส หนูจะพบว่าเคมีทุกสิ่งทุกอย่างทุกบทมันลิงก์กันอยู่นะลูก หนูจะทิ้งบทไหนก็คิดดีๆ มัน มันต้องหายอะไรไปบ้างนะคะ ค่า R เป็นค่าคงที่ของแก๊สนะคะ T คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ทีนี้ถ้าหนูไม่ชอบลอน ถ้าหนูไม่ชอบลอน ก็ใช้ล็อกค่ะ ในห้องนี้หนูทิ้งไม่ได้เด็ดขาดแน่นอน เพราะว่าหนูต้องไปเจอแน่นอนนะคะ อดทนนิดนึงนะลูก เรียนไปก่อนรอบหนึ่ง E คือ energy ปกตินะคะ สัมพันธ์กับค่า อี ศูนย์ ถ้าหนูเปลี่ยนจากลอนเป็นล็อกนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนค่าในการคำนวณด้วย เขาเรียกว่า factor นะคะ เปลี่ยน factor ในการคำนวณด้วย ซึ่งพวกเนี้ยหนูอาจจะได้สูตรไปในข้อสอบ แล้วหนูจะต้องเลือกใช้ให้เป็น เขายังไม่ได้ให้ T เคลวินมา หนูต้องทำเคลวินเอง เขาอาจจะให้ฟาเรนไฮต์ อาจจะให้เอ่อเซลเซียส หนูก็ต้องทำเป็นเคลวินให้เป็น ค่า R หนูต้องท่องได้นะคะ R เป็นค่าคงที่ของแก๊ส N หนูต้องรู้ว่าโมลคืออะไร เขาไม่ได้ให้โมลมา แต่เขาให้น้ำหนักกรัมมา ให้ลิตรที่ เอส ที พี มา หนูก็ต้องแปลงเป็นโมลให้ได้ เข้าใจป่ะ คือเขามีสมการให้ก็จริง แต่ว่าในตัวแปรของสมการนั้นหนูต้องไปหาเองนะคะ ซึ่งจุฬาภรณ์อาจจะไปถึง Nurse ก็ได้ เพราะว่าสาธิตก็มีเคยไปถึงบางปีนะคะ รู้ไว้ก่อนเลย ต่อไปนะคะ การหาค่า เค เอส พี โดยเซลล์กัลวานิก เนื่องจากว่าค่าคงที่สมดุลเนี่ยที่หนูรู้จักจะมี K เฉยๆ K เฉยๆคือ เค ซี แล้ว K ที่พูดถึงสภาวะแก๊สคือ เค พี K ที่พูดถึงการละลายคือ เค เอส พี นี่แหละ เค เอส พี แต่ทุก K บนโลกนี้นิยามคือ Product หาร Reactant แค่นั้นคือคอนเซ็ปต์นะ อี ศูนย์ เซลล์กรณีนี้หาได้จาก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง เป็นค่าคงที่ค่าเดิม ส่วน N คูณกับ log ของ เค เอส พี ซึ่ง เค เอส พี หนูจะสังเกตได้ว่าโจทย์ของหนูมันจะเป็นตัวที่มันสามารถแบบแตกตัว เออ แล้วก็ให้ไอออนนะคะ เช่น silver chloride ลูกศรต้องไปกลับแปลว่ากำลังอยู่ในสภาวะสมดุลที่อิ่มตัว อะไรก็ว่าไป อ่ะ silver ion กับคลอไรด์ไอออน นี่คือความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างคือถ้าพูดถึง เค ซี หนูจะไม่เห็นไอออน แต่อันนี้กำลัง เค เอส พี เค เอส พี จะพูดถึงไอออน และค่า K ไม่คำนวณสภาวะของแข็งและของเหลว เค เอส พี อยู่ตรงนี้ แต่ไม่คิดของแข็งของเหลว แปลว่าอะไร แปลว่า เค เอส พี คือความข้นของ silver ion คูณกับคลอไรด์ไอออน แค่นั้น เข้าใจป่ะ เค เอส พี คือ silver ion และคลอไรด์ไอออน ต่อนะ มีใครไม่ผ่านไหม ต่อไปเซลล์อีกหนึ่งเซลล์คือ electrolytic ค่ะ นิดเดียวค่ะ electrolytic นะคะ จะแตกต่างกับ galvanic ก็คือ electrolytic มีแค่หนึ่งบีเกอร์ค่ะ ในหนึ่งบีเกอร์นั้นจุ่มขั้วสองขั้วลงไปค่ะ ขั้วหนึ่งเป็นคาโทด ขั้วหนึ่งเป็นอาโนด ตอนนี้เปลี่ยนประจุที่ขั้วแล้ว ประจุลบคือแคโทด ประจุบวกคือแอโนดนะคะ และใช้แบตเตอรี่หรือ direct cell จากภายนอก ใช้จากภายนอกเข้ามาปล่อยกระแสไฟฟ้า เพราะมันเกิดเองไม่ได้ แต่กัลวานิกเนี่ยปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า แต่อิเล็กโทรไลติกกระแสไฟฟ้าข้างนอกทำให้เกิดยาเคมี โอเคนะ ซึ่งสิ่งที่หนูต้องไปอ่านทบทวนนะคะ คอนเซปต์ของประโยชน์อิเล็กโทรไลติกได้แก่การชุบกับการเคลือบว่าใครคาโทดใครอาโนดอยู่ในชีตหลัก การแยกสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้าหลักการคืออะไร การแยกสารละลายกระแสไฟฟ้าเช่น ยันจะแยก copper sulfate ถ้าจำไม่ได้พี่ทวนนิดนึงแล้วหนูหนูไปทวนเองต่อด้วยเพื่อจะได้อ่านหนังสือเอง เวลาจะแยกตำแหน่งแยกด้วยน้ำ ถ้าหากว่าตำแหน่งของ copper นั้นเป็น transition ให้ตอบ transition เลย คุ้นคำนี้ไหม ถ้าตำแหน่ง copper เป็น transition ตอบ transition แต่ถ้าไม่ใช่ตอบว่าเกิดแก๊สไฮโดรเจน คุ้นคำนี้ไหม แต่ตำแหน่งของซัลเฟต เอส โอ สี่ สองลบ ถ้าเป็นคลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์ให้ตอบแก๊สเหล่านั้น คือแก๊สคลอรีนโบรมีนไอโอดีน แต่ถ้าไม่ใช่ให้ตอบแก๊สออกซิเจน คุ้นไหม อ่ะพอนะ ต่อไปทำโลหะให้บริสุทธิ์สิ่งที่ต้องทบทวนคืออาโนดอยู่ตรงไหนคาโทดอยู่ตรงไหน การแยกเกลือที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าเกลือหลอมเหลวอยู่แล้วไม่ต้องใช้น้ำบวกให้วิ่งเข้าหาลบแล้วลบให้วิ่งเข้าหาบวก นี่คือ concept ต่อไปการผลิตโลหะอลูมิเนียมแมกนีเซียมโซเดียมไม่เคยเจอในข้อสอบนะคะยังไม่เคยเจอในข้อสอบว่างก็อ่านทวนไม่ว่างไม่เป็นไร โอเคก็จะปิดจบการสรุปเคมีไฟฟ้าไว้ตรงนี้แล้วคราวหน้าเราจะมาลงลึกตอนที่เราเจอข้อสอบนะคะ วันนี้คนที่จดเสร็จแล้วอะไรแล้วก็เก็บของกลับบ้านได้คนที่อยู่ทางบ้านก็แยกย้ายกันได้เลยนะคะ